สวัสดีค่ะ พอได้เห็นชุดข้อมูลนี้มาตอนแรกนะคะ ก็คิดว่าเป็นแค่แบบทดสอบความถนัดทั่วๆไป คือมีคำถามทุกเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องการตลาดการเกษตรไปจนถึงภาษา
ใช่ครับ
แต่พอได้ลองมานั่งดูดีๆ แล้วเนี่ย กลับพบว่ามันเหมือนเป็นแผนที่ที่ฉายภาพปัญหาจริง ๆ ปัญหาที่คนตัวเล็กๆ ต้องเจอในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวคำถามอย่างเดียว แต่เป็นตัวเลือกที่ให้มาด้วยซ้ำเพราะมันเผยให้เห็นวิธีคิด
อ๋อค่ะ
หรือแบบ mindset บางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจในแต่ละสถานการณ์เลย
นั้นเรามาลองเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ที่สะดุดตามากๆเลยคือกลุ่มคำถามเรื่องการตลาด อย่างข้อที่ว่าด้วยพ่อค้าผลไม้นำเข้าที่อยู่ๆยอดขายก็ตกข้อ 2
ครับ
หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่อยากจะขายกาแฟออนไลน์ข้อ 3
สองเคสนี้คลาสสิกมาก
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลือกที่ให้มาเนี่ยมันก็มีตั้งแต่แบบลดราคาแข่งไปเลย หรือรีบหาช่องทางออนไลน์ทำทันที
ครับผม
ไปจนถึงลองศึกษาตลาดออนไลน์ดูก่อน ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องคืออย่างหลังสุด
น่าสนใจนะครับ ว่าในสถานการณ์ที่มันกดดันมาก ๆ เนี่ย ทั้งสองกรณีนี้กลับชี้ว่าทางออกที่ดีที่สุด ไม่ใช่การลงมือทำทันที
แต่คือการหยุด
ใช่ครับ หยุดเพื่อเรียนรู้ก่อน มันเหมือนกันบอกให้เราต้านทานสัญชาตญาณที่อยากจะรีบแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ให้ถอยกลับมาหนึ่งก้าวเพื่อมองภาพรวมก่อน
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้ากระโดดเข้าไปทำอะไรเลยอาจจะเสี่ยงกว่าที่คิด
ถูกต้องครับ
จริงด้วยค่ะ เท่ากับว่าในทั้งสองเคสนี้ ทักษะที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่การขายเก่ง แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเบรกเพื่อตั้งหลักก่อน แต่ว่าถ้าปัญหาที่เราเจอมันไม่ใช่เรื่องการเข้าตลาดใหม่ล่ะคะ แต่เป็นเหมือนไฟที่กำลังไหม้บ้านตัวเองอยู่
ครับ
อย่างโจทย์เรื่องหมู่บ้านชาวสวนที่ดินพัง เพราะปลูกพืชเชิงเดี่ยว ข้อ 12 หรือว่าร้านขนมหวานที่เจอปัญหาน้ำตาลแพงขึ้น ข้อ 60 แบบนี้จะให้หยุดคิดก็อาจจะไม่ทันการแล้ว
เป็นประเด็นที่ดีมากครับสองข้อนี้เหมือนจะบอกเราว่า เมื่อเจอปัญหาที่ปัจจัยภายนอกมันควบคุมไม่ได้ ให้กลับมามองที่แก่นของเราเอง
มองที่แก่นของตัวเอง
ใช่ครับ อย่างกรณีชาวสวน ตัวเลือกที่ดีที่สุดไม่ใช่การหาปุ๋ยวิเศษมาแก้ดินแต่คือการตั้งกลุ่มเพื่อหาอาชีพเสริมใหม่ๆ
ค่ะ
ที่ไม่ต้องพึ่งผาดินอย่างเดียว
อ๋อ เป็นการสร้างขาที่สองขึ้นมา
ใช่ครับ ส่วนร้านขนมหวานที่เจอปัญหาราคาน้ำตาลแพง คำตอบก็ไม่ใช่การขึ้นราคาสู้ แต่การพัฒนาทักษะฝีมือ เพื่อสร้างเมนูใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูงขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าควบคุมข้างนอกไม่ได้ ก็ให้หันมาเสริมความแข็งแกร่งจากข้างในแทน แต่มันก็ท้าทายเหมือนกันนะคะสำหรับร้านเล็ก ๆ ที่กำลังชักหน้าไม่ถึงหลัง
แน่นอนครับ
การจะลงทุนทั้งเวลาและเงินไปกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ นี่อาจจะดูไกลตัวมากเลย
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่แนวคิดนี้มันเชื่อมโยงไปถึงอีกกลุ่มคำถามที่น่าสนใจ คือกลุ่มปัญหาที่คนคนเดียวแก้ไม่ได้
อืม
อย่างเรื่องชาวบ้านอยากสร้างประปาหมู่บ้าน ข้อ 98 หรือครอบครัวในชุมชนที่เป็นหนี้ท่วมหัวข้อ100มันสะท้อนว่าบางทีทางออกไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียว
หมายความว่าต้องใช้พลังของชุมชนเข้ามาช่วยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ถ้าจะให้ลึกลงไปกว่านั้นนะ มันคือการยอมรับว่าก้าวแรกของการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ บางทีไม่ใช่การลงมือทำ
แต่คือ
แต่คือการสื่อสาร
อ๋อ
ในโจทย์ประปาหมู่บ้านเนี่ยขั้นตอนที่ถูกต้องที่สุดคือการเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังและแสดงความคิดเห็น
ไม่ใช่การไปเริ่มขุดดินเลย
ใช่ครับ มันคือการทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกันก่อน ไม่อย่างนั้นเราอาจจะสร้างสิ่งที่สวยงามแต่ไม่มีใครต้องการก็ได้
พอฟังแบบนี้แล้วภาพรวมมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ เหมือนว่าแบบทดสอบนี้ไม่ได้วัดความรู้เรื่องการตลาดหรือการเกษตรเพียวๆเลย
ครับ แต่มันกำลังวัดกระบวนการคิดในการแก้ปัญหามากกว่า ว่าเรารู้จักหยุดเพื่อเรียนรู้ก่อนลงมือไหม เรามองหาทางแก้ที่แก่นของปัญหาหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็รู้ไหมว่าเมื่อไหร่ที่ปัญหาใหญ่เกินกว่าจะแก้คนเดียว
ใช่เลย มันไม่ใช่แค่เครื่องมือวัดผล แต่มันคือคู่มือที่ชี้ให้เห็นถึงทักษะที่จำเป็นจริง ๆ คือมันเป็นบททดสอบของวิจารณญาณมากกว่าความรู้ความจำด้วยซ้ำ
ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อนะคะว่า ในชีวิตจริงที่ทุกอย่างดูเร่งรีบไปหมด ทักษะการหยุดเพื่อเรียนรู้ การเสริมความแข็งแกร่งจากภายใน และการร่วมมือกับคนอื่น ทักษะไหนการที่เราอาจจะละเลยไปมากที่สุด
อืม
แล้วเราจะเริ่มฝึกฝนมันด้วยก้าวเล็กๆก้าวแรกในวันพรุ่งนี้ได้อย่างไร